ไปดูวิธีง่ายๆในการตั้งค่า Spotlight ไม่ให้ค้นหาแอปที่เราไม่ต้องการครับ งานนี้พิมพ์ค้นหายังไงก็ไม่เจอ ตั้งค่าได้ง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้ เวลาที่เราไม่ต้องการให้คุณสมบัติ Spotlight ที่สามารถเปิดใช้ได้ง่ายๆจากหน้าจอ Home เพียงแตะกึ่งกลางหน้าจอแล้วลากลงมา จากนั้นก็สามารถค้นหาแอปต่างๆได้ทันทีครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้แอปใดๆถูกค้นหาเจอ เราสามารถไปปิดได้ง่ายๆ ด้วยการแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะทั่วไป แตะค้นหาโดย Spotlight จากนั้นเราสามารถปิดสวิตช์แอปที่ไม่ต้องการให้ถูกค้นหาได้ทันทีครับ เวลาที่คนอื่นๆ แอบมาใช้เครื่องของเราโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือยืมเครื่องของเราไปใช้ จะได้ค้นหาแอปที่เราไม่ต้องการให้ใช้ยากหน่อยครับ เอาไปซ่อนในโฟลเดอร์ต่างๆ ได้ และทำให้การค้นหาผ่าน Spotlight ไม่สามารถทำได้ครับ แต่หลังจากที่ Apple อัปเดต iOS เป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่า คำสั่งค้นหาโดย Spotlight ก็หายสาบสูญไปจากเมนูทั่วไป ไปค้นหาในเมนูไหนก็ไม่มีอยู่ หายไปเลยครับ ทำให้เราไม่สามารถไปปิด ไปซ่อนไม่ให้มีการค้นหาแอปที่ต้องการได้อีก หลายคนสงสัยว่าทำไมอยู่ๆ Apple เอาคุณสมบัตินี้ไปทิ้งซะอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วคุณสมบัตินี้ยังอยู่ครับ แต่ถูกย้ายที่ถูกเปลี่ยนชื่อคำสั่งใหม่ทำให้หลายๆคนค้นหาไม่เจอ ทีแรกผมเองก็หาไม่เจอเหมือนกันครับ งงไปเลยครับว่าหายไปไหน แต่จริงๆแล้วไม่ได้หายไป เราสามารถไปปิดได้แล้วครับ ไปชมกันเลยครับ วิธีตั้งค่าก็ทำได้ง่ายๆเช่นเดิมครับ เริ่มจากในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปแล้วแตะ Siri และการค้นหาครับ ในหน้าจอรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนลงไปด้านล่าง เราจะเห็นรายการแอปต่างๆที่ติดตั้งอยู่ใน iPhone หรือ iPad ของเราครับ ถ้าต้องการซ่อนไม่ให้ Spotlight ค้นหาแอปไหนเจอ ให้แตะเลือกแอปนั้นๆได้เลยครับ ในตัวอย่างนี้ เช่นแอปรูปภาพครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปิดสวิตช์ Siri และคำแนะนำ แล้วแตะปิดสวิตช์แสดงแอป เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อมีการใช้คุณสมบัติ Spotlight ในการค้นหา แอปที่เราปิดไปก็จะค้นหาไม่เจอครับ แต่ถ้าไปเจอเพื่อนๆที่ขยันค้น ขยันหา ขยันเปิดดู หรือทุกโฟลเดอร์ก็ยังเจออยู่นะครับ แต่วิธีนี้ก็ทำให้การค้นหายากขึ้น ทำให้เราเห็นว่าเจ้าเพื่อนตัวดีกำลังพยายามค้นหาแอปอยู่ละสิ แต่งานนี้คงต้องใช้ความพยายามกันหน่อยนะ เพื่อนๆที่สนใจไปตั้งค่าไปปิดการใช้งานไม่ให้ค้นหากันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ